ครับในช่องของดีเจคำแบนครับวันนี้นำท่านเข้ามาสู่พื้นที่ในตำบลบ้านดูนะครับเนาะพอดีได้มาเจอทางแม่หลวง แม่หลวงขอแค่หมู่หมู่หนึ่งนะครับน่ามันหมู่สิบสี่เออบ้านกันละกะอันทางบ้านเราพัฒนาหมู่สิบสี่ตัวเองนะครับเปิ่นร่วมกันจัดงานเป็นงานอย่างครับแม่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นงานกฐินเจ้างานนี้ขอสวัสดีก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นงานกฐินเจ้า พอดีกฐินปีนี้นะเจ้า อ่า มันตรงกับยี่เป็งพอดีนะเจ้า
ครับ
ก็ทางวัดและก็กับทางหมู่บ้านนะเจ้าร่วมกัน คือมีบวรเนาะมีวัดโรงเรียนบ้านร่วมกันนะเจ้าเราเลยจัดกระทงขึ้นมานะเจ้า ด้วยความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะเจ้า
ตอนตะกี้มีเสียงเพลงกว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับเนาะ
เจ้าวันนี้นะเจ้าเป็นวันที่พ่อแม่พี่น้องบ้านหัวแค่นะเจ้ากะคณะศรัทธาวัดหัวแค่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำกฐินนะเจ้ากฐินปีนี้พร้อมทั้งอ่าลอยกระทงเราจัดพร้อมเดียวกันนะเจ้าแล้วก็มีหมู่สิบสี่บ้านเราพัฒนามาร่วมสมทบนะเจ้าขบวนของเฮายาวนะเจ้าสิบกว่าขบวนนะเจ้า
ครับ
จะมีทั้งนางนพมาศผู้ใหญ่นางนพมาศหนูน้อยนะเจ้าและก็มีการประกวดกระทงกลางคืนนะเจ้าจะมีมหรสพให้พ่อแม่พี่น้องได้แอวได้ชมกันนะเจ้า
ครับ ครับอันมีกี่คืนนะครับแม่ครับ
มีสองคืนเจ้าคืนแรกคือวันนี้นะเจ้า
อ๋อมี กับ ละกับวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนั่นตอนเจ้าเก้าโมงจะทำพิธีสืบชะตาหลวงแบบฉบับของล้านนานะเจ้า
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วก็หลังจากทำพิธีสืบชะตาหลวงแล้วจะมีการอ่าเททองรอรูปเมืองของครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรนะเจ้า
ครับ
หลังจากทำพิธีเสร็จสัดนะเจ้าก็เรียนเชิญรับประทานอาหารพร้อมกันนะเจ้า
ครับผมครับก็ได้ป้าครับอันตังแม่หลวงนะครับบ้านหมู่หนึ่งบ้านขัวแคร่นะครับเนาะเปิ่นเชิญชวนแอลงานเป็นงานกฐินและก็ร่วมควบกับงานอันยี่เป็งอ่ายี่เป็งนะครับเนาะ
ลอยกระทงยี่เป็น เจ้า
ปีนี้งานลอยกระทงมันเขาอย่าตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับตุลาคมตำลักมันจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองจะพอดีเนาะครับเป็นเดือนนี้พอดีเนาะครับขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับ
สาม ขอบคุณค่ะ
อันนี้สถาเป็นน้องบ้านไหนเนี่ยบ้านเราเนาะ
ข้อมูลหมู่สิบสี่จ้า
<laughs> ก็เป็นป่วยพี่น้องครับยามสายฝนตกโปรยปลายลงมานะครับ <laughs> นี่เป็นจ้างฟ้อนนะครับเนี่ยเปิ้นว่าเปิ้นมารอรออันกฐินนะครับแล้วกฐินแล้วก็รวบงานเดือนนี้งานลอยกระทงที่บ้านขวแคร่นะครับอันนี้เป็นนักฟ้อนนักล้ำนะครับเนาะของกลุ่มผู้สูงอายุกันนะครับเนาะจะให้ชมบรรยากาศกันไปรอบๆก่อนนะครับเนาะ ทางอันปหลวงแอดนะครับเนอะอันนี้หมู่สิบสี่รวมกับหมู่หนึ่งเหรอ
อ่ารวมสามหมู่บ้านครับ
อาสามหมู่บ้านอะไรครับอะไร
หมู่หนึ่งขอแค่หมู่สิบเจ็ดขอแค่หมู่สิบสี่บ้านเราพัฒนาครับ
อ๋อครับอันนี้ปหลวงแอดนะครับพอนี้ครับรูปหน้าตารออยู่
รวดผมหน่อย
<laughs> แต่แต่ยังบอกแกเลยเนาะ ทางอันปหลวงนะครับเนอะหมู่สิบสี่นะครับมาปะแม่หลวงกับความสวยความงามของเปิ้นนะครับเนอะนี่ไปเป็นจ้างฟ้อนทางนั้นนะครับเอาละ <laughs> อันนี้เป็นศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทางบ้านขวาแค่และกับบ้านเราพัฒนาหมู่สิบสี่กันนะครับเนาะ อันนี้อดีตสาวนะครับเนอะ จ้างฟ้อน เอ๊วันนี้อย่าฟ้อนได้ก็วันนี้
ฮะ
ฟ้อนได้ก็วันนี้
ได้อยู่ได้อยู่เจ้า
แป้งรีบบอลลัวนะหรอก
บ่รู้บ่รู้รับรอง
<laughs>
การยังดีว่ะ
อ่า ชมบรรยากาศไปยาวๆก่อนนะครับเนอะ ขบวนนะครับเนอะประมาณประมาณบ่ายสามเดี๋ยวเปิ่นก็จะแห่ไปที่บ้านขอแข่กันนะครับเนาะ อันนี้ดูสถานประแบบพี่น้องที่เปิ่นทำมากันก่อนครับเป็นนางนพมาศนะครับเนอะ นี่น่าจะลอยกระทงตัวตึงกระถินตัวนะครับเนาะ ดูกับบรรยากาศมาไปรอบๆนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นศรัทธานะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องที่หอมบุญทีมนะครับเนาะหมู่สิบสี่นะครับเนาะ เปิ่นมากัน ผมแงงกันนักนะครับเนาะตอนนี้สายฝนกำลังโปรยปลายลงมากันอยู่นะครับเออครับพ่อแม่พี่น้องกันมาร่วมงานกันนะครับเนาะ <laughs> อันนี้เป็นจำนะครับจำก็กำ เป็นว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่หว่าเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> โอ้อันนี้จางฟ้อนมาแล้วครับเนาะอันนี้ ทางเมืองเหนือบ้านเขาก็มีนะครับพอละ
มาเจ้าสวัสดีเจ้า
ดูครับดูบรรยากาศนะครับเนาะ
นายนายสวยกับเจ้า
งามครับงามงามงาม <laughs> นี่ตอนนี้เปิดกำลังอันนี้นะครับเนาะ ชมบรรยากาศกันไปรอบๆนะครับ ครับ <laughs> โอ้นี่เปิ่นมีจำนะครับเนี่ยเปิ่นว่าเจ้ากรรมอันนี้เปิ่นเอาเปิ่นเอาใส่พ่ออย่างครับแม่
อ๋อ เขาใจกันใจเวรไปเปิ้นนะเจ้า
อ๋อเอาใจกรรมใจเว้น
เจ้า
ไปผังหน้าอีนอ
เจ้า
อ๋อนี่เปิ่นเลยว่าห้อง
เขาเคยได้เอาปูเอาปลาเอา
เขาเคยหาปูหาปลาอะไรไหน
สัตว์ตั้งหลายก็
อ๋อ
แล้วเขาก็ทำบุญแล้วแต่เจตนาพี่สาวพี่จันก็ทำแล้วทำทุกอย่างแล้วเจ้า
อ๋อครับ ครับเขาเขาเขาอยู่ในจำนี่หมดแล้วเนาะเกี่ยส่งบุญพบหน้าให้เนาะ
เจ้าเจ้า เขาเคยทำหาปูหาปลามากินอยากเรื่องพ่อเรื่องแม่
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็ทำบุญเจ้า
ครับครับครับนี่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะครับคนว่าจำไปนะครับได้ความปัญญาแล้วครับเออแปะยิ้ม <laughs> เอาละเอาละเอาละเอาแปะยิ้มละ โอ้งามแต่นะครับเนอะ โอ้ตอนนี้กำลังม่วนอันสาให้ฮากันอยู่นะครับเด้อ โอ้สวัสดีครับโอ้กำลังเจออันดีแม่หลวงกันนิกาเนาะ อ๋อ
ขอชมอ่านข่าวเก่งเก่งเลยจ้าเลยขาถูกใจทุก
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามเด้อครับศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อบ่ว่าตามบ้านขวาแคร่ทางบ้านเราพัฒนานะครับเปิ่นลมจิตลมใจกันนะครับมาเป็นงานกฐินโดย และก็ลวดงานยี่เป็งนะครับเด้อเดือนสิบสองนะครับเนาะ ก็เปิ่นได้หลายที่หลายตังกันด้วยนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังตั้งกันตั้งอย่างกันนะครับ ตั้งกันตั้งอย่างกันเด้อฮอลลอกินหอมตาลกันนักเนาะ
เจ้า
อืมทั้งงานกฐินและกันงานยี่เป็งเนาะในห้องยี่เป็งนะครับ
เจ้าเจ้า
ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราครับบ้านพัดเราบ้านขอแค่
บ้านเราเจ้าบ้านเราบ้านเราพัฒนาเจ้าเจ้า
เอาบ้านเรานะครับเด้อบ้านเรา
บ้านเราพัฒนา
ครับอืม อ๋ออันนี้ไตเขินนะครับอันนี้ชุดนะครับเนาะ
ไทยขืนเจ้า
อันนี้ไตแต้ก่อ
ไทยขืนเจ้า
<laughs> ขอบคุณครับอันนี้ไตแต้นะครับไตเขินนี่เนาะ
เจ้า
ไปเพื่อชมภายในร้านกันนะครับมีน้ำจิ้มรสเด็ดกันตัวนะ อืมถึงน้ำจิ้มไส้ตันไส้หยังนะครับแหนมหนัง ถ้าเปิดมาใจคนละครึ่ง คนละครึ่งนายนางลมราคาสามกระปุกร้อยนะ พอนะครับเนาะ อืม เออบอกว่าเป็นคนละครึ่งเนาะ
เจ้า
กำลังกำลังนี่กะ
คนละครึ่งได้ได้สองวันแล้วเจ้า
ได้สองวันแล้วเนาะ
เจ้า
อ๋อครับครับครับ <laughs> มาได้นะครับที่ผมเอาลงในช่อง YouTube ของช่องดีเจคำแลนเนี่ยนะครับเนาะมีอาหารทะเลสดนะครับมีถึงอาหารทะเลนะครับแช่แข็ง ราคาบ่แพงนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้จะเป็นช่วงคนละครึ่งนะครับเนอะตามนโยบายร้านหาง่ายนะครับเนอะก่อนจะถึงวัดขัวแคร่ก่อนจะถึงแยกอันท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับเนาะหรือว่าห้องแยกขัวแคร่นะนะ แล้วก็ถ้าลูกตังในเมืองมานะครับเนอะถ้าลูกตังในเมืองมาก็มาผ่านมานะครับผ่านปั๊มเชียวมาบ้านสันตะเหลืองนะครับบ้านก่อนนะครับบ้านขัวแคร่นะครับเราจะมาเจอคนกำลังใจบริการกันเยอะแยะนะครับอืมแม่แอลนิสกรรมกันพอดีผมมางานกฐินและก็งาน เดือนนี้นะครับนั่นนี่ของวัดขัวแคร่ของตั้งแม่หลวงหมู่หนึ่งเป็นอันบอกแม่แอลหานะครับเนาะ ดูนะครับตอนนี้ ใครจะมาก็มาได้ครับที่เมอาหารทะเลสดนะครับอยู่บ้านขัวแคร่ตำบลบ้านดูเนี่ยนะครับแล้วก่อนจะถึงท่าขึ้นตั้งเหนือก่อนจะถึงแยกท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับหรือแยกขัวแคร่นะครับเนาะ นี่อาหารคนนะครับมีหมดทุกอย่างนะครับทะเลสด มาพอได้นะครับนี่ เปิดได้กี่วันแล้วครับนี่
สองวันแล้วเจ้า
สองวันแล้วเนาะจะเปิดตั้งแต่กี่โมงไปครับแต่ว่าถ้าเปิดอย่ามาเจ๊ซีของเปิดเนี่ย
เปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่ง
ครับ
เจ้าแต่เจอไหมค่าตอนบ่าย เจ้าเจอไหมค่าตอนบ่ายเพราะว่าไปเอาของเจ้า
อ๋อครับครับครับเอาฝากไว้ด้วยนะครับเนอะ จะโทรมาสอบถามกันก็ได้ครับว่าเบอร์อย่างครับ
เจ้า ศูนย์เก้าห้าสี่สี่แปดแปดสามสี่เจ็ดเจ้า
อ๋อฝากกันมาด้วยนะครับเม อะไรก็อาหารทะเลสดไอ้เนาะ
เจ้า
ครับอยู่บ้านขัวแคร่นะครับเนาะฝากกันไว้ด้วยนะครับเนาะ ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ โอ้ของเยอะแยะเลยนะครับเนาะอาหารทะเลทั้งนั้นนะครับ บริเวณวัดขัวแคร่นะครับตำบลบ้านดูอำเภอเมืองเชียงรายนะครับเออเป็นเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีหกสาม สืบชะตาหลวงนะครับเททองหล่อรูปเหมือนพระครูครูบาบุญจุ่มนะครับเนอะที่วัดขัวแคร่ นั่นวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนี่นะครับนะใครที่ว่างเว้นก็เรียนเชิญนะครับบรรยากาศวัดวาอารามของวัดขัวแคร่แห่งเขานะครับเนาะ เป็นพระมหาวิหารหลวงพ่อพญาเจ้ามังรายมหาราชนะครับเนาะ สวยงาม งามมากเลยนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปกันก่อนนะครับเนาะ เป็นสร้างงามนะครับเออ ได้มาแอลนวัดขัวแคร่กันนี่ <laughs> ดูพระพุทธรูปองค์ขาวนะครับเออโอ้ยสวยงามมากเลยครับ ดูวัดวาอารามสวยงามสง่ามากเลยนะครับเนาะ นี่บริเวณในวัดขัวแคร่นะครับ นี่นะครับเปิ้นจะเท อันวันพรุ่งนี้นะครับนะเวลาเก้าโมงก็เปิ้นจะไปเทอันรูปหล่อนะครับรูปเหมือนของอันครูบาบุญจุ่มนะครับเนาะเปิ้นจะเทกันที่นี่ ที่บริเวณข้างวัดขัวแคร่นี่นะครับเนาะ อย่างครับอันแมคโครนะครับเนอะแมคโครเชียงรายนะครับเนาะ ก็เมื่อคืนก็มีมหรสพนะครับเนาะ ก็มีรำวงย้อนยุคด้วยนะครับเนาะ ขึ้นมาแอลกันก็ได้นะครับสามสิบ สามสิบเอ็ด ครับถ้าผมจะเอาลง YouTube เนี่ยจะเอาลงวันนี้เย็นนะครับเนาะแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดมาตันอยู่นะครับเรามา มาสักการะนะครับเนาะเท รูปหล่อรูปเหมือนของอันครูบาบุญจุ่มนะครับ หลวงของอันวัดขัวแคร่นะครับเนาะในช่องของดีเจคำแลนวันนี้ปามาแอลที่ วัดขัวแคร่ หมู่หนึ่งนะครับตอนตำบลบ้านดู พรุ่งนี้เปิ้นจะมีการพิธีเททองนะครับเนาะ เททองหล่ออัน ของอันก็ว่าครูบาบุญจุ่มนี่แม่นก็ครับเนาะถ้าจำบ่ผิดนะครับเนาะ เนี่ยมาเจอใส่ วงดนตรีนะครับดนตรีคณะแห่พื้นเมืองบ้านปังลาวก็มาจ่วยเปิดเปิดเปิดกันมาแล้วครับเนาะถ้าเปิดแห่มาแล้วนะครับเนาะนี่เป็นครัวลงทาน <laughs> ตอนนี้แม่ครัวกำลัง เตกับข้าวกับป่ากันอยู่ครับตึงลงทานกันนักนะครับเนาะหลายที่หลายสถานหลายหมู่บ้านกันตัว <laughs> นี่เป็นอย่างครับน้ำเงี้ยวกันล่ะ น้ำเงี้ยว เอ๊ะตาเพศบลังต่ำอย่างหัวต่ำส้มก่ะ อืม ต่ำมาเตดบ่มีเนาะไม่ก็ต่ำส้มเนาะ <laughs> ครับอันนี้เป็นเพื่อห้องขนมอย่างว่าขนมปาดนี่ครับมันก็ ขนมขนมปาดเนาะอืมเป็นอันเป็นทีมห้อยของพี่น้องจะเป็นน้องไตเนาะ ครับ ดูพระเจดีย์นะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะไม่แอลนะครับแอลได้นะครับเนาะบ่แม่พี่น้องเนาะ ที่วัดขัวแคร่ ตำบลบ้านดูสวยงามมากครับ ครับนี่ทางขบวนจ้างฟ้อนนางรำนะครับเด้อที่เป็นเข้าขบวนแห่เพิ่นก็ได้มากันแล้วนะครับเนาะ นี่เป็นขบวนกระถินนะครับเด้อกระถินบ้านกวกแคร่ กฐินบ้านกวกแคร่นะครับเด้อที่มีถึงงาน งานหลายอย่างกันนะครับเพิ่นมากันโอ้สตาร์ไปไปน้องมาใส่ชุดสวยงามๆทั้งนั้นนะครับเนาะ พอเลยนะครับ จะไปก้มเตี่ยเดี๋ยวส่งผมโละเด้อไปฟังก้มเตี่ย <laughs> ดูเป็นขบวนแห่นะครับเนาะเปิดมาศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับเออบ้าน เหล่าพัฒนานะครับแล้วก็บ้านขวแคร่นะครับเนาะหลายที่หลายตั้งกันด้วยมานะครับเนาะ อ่า อ่า ครับนำทีมโดยนายกนะครับเด้อนายกแสงเขานะครับ โอ้มาแล้วครับเนอะเป็นขบวนกระถินนะครับวัดขวแคร่นะครับเนาะ นี่ท่านมหานะครับเนอะไปวัดกันจังหวัดขวแคร่นะครับเนาะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เป็นนางบนนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เราทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
นะครับเนอะเป็นขบวนแห่นะครับเนาะนี่แบบพื้นบ้านของเขานะครับเนอะมาละ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
แปะยิ้ม <laughs> อันนี้เป็นห้องตุงอย่างก็ร้อยวากะ
สาวา
เออตุงซาวานะครับเด้อของพี่น้องทางไตนะครับเด้อเป็นห้องตุง ตุงซาวานะครับ ตุงซาวามาแล้วครับเด้อก็รวมเข้าขบวนได้เปิดเหมือนกันนะครับเนาะได้ช่วยกันคือคนละนิดคนละน้อยกันเข้ามานะครับเนาะ โอ้กลางจ้องได้กัน โอ้โอ้ โอ้ได้ครับน้องครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วครับ เป็นห้องว่าตุงตุงซาวานะครับเนาะ ตุงซาวาครับ เป็นกำคนละนิดคนละน้อยมา พระสาวงาม
ทำไม
<laughs> นี่เป็นการฟ้อนเล็บนะครับเนอของต่างอัน ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับเนอบ้านขวากแหล่และกับบ้านเรากันตัวนะครับเนาะ แม่หลวงมาลบมุมอยู่นี่ไง
เจ้า
ไปไหนนะเพื่อนนี่
ดูคนดูเจ้าผู้คนมากมายเจ้า
ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นกระทงนะครับเนี่ยกระทงละอ่อนน้อยหนูน้อยนพมาศ <laughs> คนใหญ่กับมาสูนได้เปิดตัว ไปยาวๆกันก่อนนะครับเนื่อเป็นงานเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับสืบชะตาหลวงเททองหล่อรูปเหมือนพระครูบาบุญจุ่มนะครับที่วัดโคกแคร่นะครับเนาะ ไปยาวๆกันก่อนครับในช่องของดีเจคำแลนนะครับเนาะดูภาพกันถึงมาได้ภาคนะครับเนาะแต่ก็จะให้ชมความสวยงามกันไปกันก่อนนะครับเนาะ กันดีนะครับเนอะเอาละ กำลังม่วนกันอยู่เนาะคนว่าห้องแห่แห่กระถินนะครับเนาะ กำลังม่วนกับสายฝนนะครับเนาะ อันนี้ที่ไหนทางไหนเนี่ยเหรอ ไฟบ่งามนะกะ <laughs> กำลังม่วนกันนะครับสันเล่ากันเอาโลโตนกันนะครับเนอะพอเถอะ กำลังม่วนอารมณ์โตนกันนะครับเด้อม่วนกับม่วนงั้นกันงั้นเนี่ยกันนะ กฐินนะครับเนาะสนใจรถงามนะครับสวยงามมากเลยเกิน สวัสดีครับ <laughs> ป้ากันทำแล้ว คลิปหน้านะครับเนาะในช่องดีเจคำแลนกับวันนี้นะครับเนาะคงอย่าป้ากันได้อีกก่อนนะครับเนอ จะจะจะได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้พอกันตอนนี้ผมอยู่หน้าอันวิหารนะครับเนาะพระมหาวิหารหลวงนะครับเนาะพระ ของพญามังรายมหาราชนะครับที่วัดขัวแคร่ตำบลบ้านดูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ